นะครับปิดตาที่มีความเล็กมากๆเลยนะครับจับแทบจะหยิบจับได้แทบจะหล่นหายได้เลยนะครับถึงพระองค์พระจะเล็กแต่ราคาไม่เล็กนะจ๊ะนี่องค์นี้เลย แบบนี้ องค์หนึ่งนะครับ4 ล้านผมรับเช่านะถ้ามีนะอย่างนี้นะ องค์ละ4 ล้านผมรับเช่านะ ถ้าให้เทียบไปนิ้วก้อยเนี่ยถือว่าเล็กมากๆเห็นไหม ครับสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจของอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมได้เอาพระ นะครับปิดตาที่มีความเล็กมากๆเลยนะครับจับแทบจะหยิบจับได้แทบจะหล่นหายได้เลยนะครับถึงพระองค์พระจะเล็กแต่ราคาไม่เล็กนะจ๊ะนี่องค์นี้เลย พระปิดตา ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหรือที่เราท่านเรียกอย่างว่าพระปิดตากรมหลวง ชุมพรนะครับผมนี่ องค์นี้ที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้นะครับถือว่าเป็นพระที่ มีความสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นพระที่ มีความคมชัดและก็สวยไม่แพ้องค์ไหนเลยนะครับ ซึ่งเป็นองค์เนี้ยเป็นองค์ที่ ผมได้มาแล้วรู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเพราะว่าพระองค์นี้ได้มาจาก พระในลังของผู้ใหญ่เก่าแล้วก็ เป็นพระที่ ถือว่าสวยระดับต้นๆของวงการพระเครื่องเลยนะครับเนื่องด้วย พระกรมหลวงเนี่ย จะมีขนาดค่อนข้างเล็กแล้วเนี่ย ก็ถือได้ว่า ยังมีพุทธคุณเนี่ยไม่เล็กเหมือนองค์พระนะครับเนื่องด้วยว่าพระเนี่ยเขาสร้าง ที่กรุงเทพ เป็นพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทเอ้ยแต่มาสร้างที่กรุงเทพได้ยังไงหลายๆท่านต้องแอบสงสัยแบบผมแน่นอนใช่ไหมครับ แต่บางท่านที่เล่นพระเนี่ยก็รู้คือสืบเนื่องด้วยท่านมาสร้าง ที่วังนางเลิ้งเนื่องด้วยเป็นวันไหว้ครูของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ท่านรักมากๆนะครับ และเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์ที่ท่านรักอาจารย์ท่านมากๆเช่นกันท่านได้ร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆจาก หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับท่านเป็น เชื้อพระวงศ์ที่ ชอบในเรื่องราวของขมังเวท นะครับ แล้วก็ชอบทดลองทดสอบนู่นนี่นั่นจนมีบันทึกต่างๆนานา ท่านได้เห็นหลวงปู่สุขเนี่ย ได้ทำเขาเรียกว่า เสก ต่อหน้า ท่านแล้วก็ทำให้ท่านเห็นว่าเสกหัวปีให้เป็นกระต่ายเสกขอนไม้ให้เป็นจระเข้เสกใบมะขามให้เป็นต่อเป็นแตน ท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหสนใจในขมังเวทในพระรูปนี้แล้วท่านก็เลย เดินทางไปเรียนสรรพวิชาต่างๆจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเอง นะครับ ถือได้ว่า เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกัน และยังมีการจดบันทึกเพราะว่า เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรท่านถือว่าเป็นเชื้อพระวงศ์และก็จะมีการบันทึกต่างๆที่ท่านเดินทางเสด็จไปนู่นไปนี่ไปนั่น รวมถึงท่านได้ไปเรียนวิชากับหลวงปู่สุขด้วยก็มีการบันทึกเรื่องราวทั้งหมด นะครับ พระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปิดตาอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นปิดตาเนื้อ ผงใบลานหรือว่าเนื้อผงคุกลักนะครับ ก็คือว่า เข้ารักเหมือนกันแต่ว่าเป็นออกแบบโซนแบบเนื้อใบลานคล้ายๆพวกพุงป่องคล้ายๆพวกแจกแม่ครัวเนื้อโซนนั้นเลยนะครับแต่มีขนาดที่เล็กมากและก็ แจกที่วางนางเลิงในพิธีไหว้ครูของเสด็จเตี่ยกรมหลวง พระนี่นะครับเข้าใจว่านะครับน่าจะสร้างไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายน่าจะเป็นหลักร้อยนะครับแล้วก็ คือ โดยส่วนใหญ่พระชุดนี้จะอยู่ใน ผู้ที่ตามเสด็จหรือ ข้าราชบริพารขุนนางชั้นผู้ใหญ่ จะไม่ได้ถูกเล็ดลอดออกมา จากข้างภายในสู่ภายนอก แพร่หลายมากนักเนื่องด้วย คนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์มี เป็นเครือญาติหรือเป็นข้าราชบริพารเป็นลูกเป็นหลานของท่านท่านก็จะหยิบแจกให้นะครับก็เลยไม่ได้ออกมาสู่ท้องตลาดและมามีการซื้อขายแบบแพร่หลายมากนักก็เลยค่อนข้างที่จะหายาก แบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีอย่างนี้ผมรับเช่า ไม่ต่ำจาก4 ล้านขึ้นนะครับซื้อถ้าสวยๆแบบนี้ 4-5 ล้านผมรับเช่านะท่านฟังไม่ผิดแน่นอน เพราะว่าพระสวยๆเนี่ยแพงวันแรกวันเดียวที่เราซื้อจำไว้นะครับเล่นพระแท้เก็บพระสวย ยังไงก็ต้องมีคนที่อยากได้ของเราเนี่ย ตามหาเราแน่นอนขอให้เราเล่นพระสวยและสวยจริงอย่างองค์นี้ถือว่าสวยจริง องค์นี้มีคนให้ผมราคาผมได้กำไรแล้วนะผมไม่ได้อยาก ให้บูชาเพราะว่าเป็นพระที่ผมเนี่ย คิดว่าเป็นองค์นี้เป็นองค์ที่สวย เนื่องด้วยอะไรรู้ไหมครับ เนื่องด้วยเนี่ย องค์นี้มีการปิดทองปิดทองในที่นี้หมายความว่า เขาเนี่ยจะนำทองคำเปลวเนี่ย เมื่อปิดทองมีสองแบบอีกหนึ่งแบบคือกดเสร็จและนำมาปิดทีหลัง แต่อีกอย่างหนึ่งคือ ปิดทองลงไปในแม่พิมพ์ก่อนแล้วถึงจะเอาเนื้อกดลงไปตามไปก็เลยทำให้ทองติดสวยแบบองค์นี้นะครับ เรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า พระ ปิดตากรมหลวงเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ เป็นพระปิดตาที่ นั่งในท่าสมาธิขัดเพชรจะเห็นได้ว่าขาตรงนี้เป็นแท่งๆเลยนะเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นแท่งๆเลยนะครับนั่งขัดเพชรขึ้นมาอย่างนี้นะครับเป็นสมาธิขัดเพชรนะครับ ตรงขาเนี่ยเป็นเท้าเลยเป็นแท่งๆเลยตรงข้างท้องเนี่ยข้างนี้ก็เป็นแท่งๆนะฮะ นะครับ แล้ว ท้องเนี่ยมีลักษณพุทธลักษณะเนี่ยรูปทรงคล้ายๆหนามเลียบจะไม่กลมซะทีเดียวเห็นไหมจะป้านๆออกนะ เป็นรูปทรงคล้ายๆหนามเลียบ มือเนี่ยนะครับ นิ้วมือเนี่ยกรีดเป็นการกรีดนิ้วนะครับขึ้นไปเนี่ยเป็นกรีดในแม่พิมพ์นะครับเป็น มีความคมชัดมากๆนะครับมือ ซ้ายองค์พระเนี่ย จะต่ำกว่ามือขวามือขวาจะสูงขึ้นมาเล็กน้อยถ้าเทียบกับข้อศอกด้วยกันนะหน้าข้อศอกนะเห็นไหม เดี๋ยวเราก็พลิกไป พลิกด้านข้างดูเห็นไหมตรงนี้ขาจะเป็นแท่งๆเลยนะครับติดกับองค์พระ แต่ขาเป็นแท่งองค์สวยๆนะมีชายสังกติเนี่ยติดพาดลงมาเลยนะเห็นไหมติดพาดลงมานะครับ แล้ว ด้านล่างเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมีตัว W นะคมๆชัดๆเนี่ยตรงนี้เป็นตัว W ตรงนี้นะสามารถไปพูดในเรื่องราวของการดู ชี้ตำหนิเนี่ย ของเก๊แท้ได้เลยนะฮะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดจ่ายตังค์ของผมเลยนะครับแล้วก็ผมก็ดูตรงแท่งขาตรงนี้แท่งขาที่ขึ้นมาอยู่ข้างองค์พระ ข้างๆท้องของพระ สองซ้ายขวาเลยตรงด้านล่างเนี่ยก็จะมีแท่งแท่ง แท่งเนี่ยเขาเรียกตัว W W ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นตัว W ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้เลยอยู่ตรง ด้านล่างใต้ ของขา นะครับใต้ของสมาธิขัดลาภเนี่ยนะครับ และตรงด้านมือเนี่ยขึ้นไปนะ ด้านมือ เป็นการกรีดในแม่พิมพ์ของขึ้นไปนะครับ เราเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมครับข้างเนี่ยเราแทบจะจับไม่ได้เลยเพราะว่าพระมีขนาดค่อนข้างเล็กมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามจับให้ท่านดู เห็นไหม มันจิ๋วเลยครับเล็กจิ๋วแต่ราคาไม่จิ๋ว เห็นไหมครับ มีทองก็ไม่ค่อยจับไม่ค่อยอยากจับนะครับเพราะว่าทองก็จะหลุดนะตรงเนี้ย ก็ เป็น แม่พิมพ์นะครับเป็นขอบตัดแบบแม่พิมพ์นะครับ ไม่ได้กดก็ขึ้นไปตัดก่อนนะคือเขาทำในแม่พิมพ์คือกดเนื้อลงไปนะฮะ กดเนื้อลงไปก็เป็นบล็อกนี้เลย นะฮะ วันนี้ดูข้างขวาแล้วมาดูข้างซ้ายข้างหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผมเอามาสอนไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมต้องรีบไปเลี่ยมกลับคืนเลยนะฮะเพราะว่าพวกนี้พวกที่มีทองเนี่ยคือเราจะไป ทะเลอะทะล่าไม่ได้ทองมันจะหายหมดนะครับเพราะว่า เนื้อพระเนี่ย นิ้วเนี่ยก็จะดูดทองไป นะครับคือถ้าเนื้อนิ้วอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีคนทุกคนก็จะมีเหงื่ออยู่แล้วก็จะดูดทองเขาบอกว่าถ้าจะให้จับจริงๆเนี่ยต้องเอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็จับอยู่ในถุงมันจะได้ ไม่ดูดทองไปนะครับ นี่ด้านข้าง เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นขอบตึงๆเลยเห็นไหมเห็นไหม นี่ด้านล่าง นี่ด้านล่าง นะครับโอ้โหจับค่อนข้างยากมากๆนะนี่ด้านล่าง นี่ด้านล่างต้องค่อยๆจับ เห็นไหมตรงนี้มันคล้ายๆเนี่ยตัว WY เป็นตัว WY เลยไม่ใช่คล้ายๆตัว WY เลยเห็นไหมครับ ทองด้านล่างจะแบบไม่ค่อยติดแต่ด้านหน้าติดเลยติดชัดๆเลยนะฮะ อันนี้ด้านล่างอันนี้ด้านบนหัว นี่ด้านบนหัว เห็นไหม อันนี้ด้านหลัง นี่ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยนะได้ว่า มีร่องรอยของลายมือหรือลายนิ้วมือติดอยู่ที่ด้านหลังองค์พระด้วยเห็นไหมครับ นี่พอติดทองแล้วจะเห็นร่องรอยของลายนิ้วมือติดที่องค์พระเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็พอหลังจากไลฟ์เสร็จเนี่ยผมก็จะต้อง รีบนำไปเลี่ยมเข้าที่แหละ นะครับก็จะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆเจอพระที่มีการมีทองอย่างนี้นะครับอย่านำมือไปติดไปจับนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับ ให้นำใส่ถุงนี้ไว้เนี่ยนะครับ นำใส่ถุงไว้เวลาจะส่องอะไรก็พยายามดูในถุงนะครับอย่าไปหยิบจับมากก็ส่องอย่างนี้นะครับนี่คือเป็นบอกเคล็ดลับพระที่มีทอง นะครับบางครั้งเนี่ยการที่เขามีทองอยู่แล้วเนี่ยนี่องค์จิ๋วมากนะถ้าเทียบกับนิ้วก้อยผมเนี่ยเดี๋ยวว่าแค่ปลายนิ้ว องค์พระเนี่ยเล็กกว่าปลายนิ้วอีกนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าให้เทียบกับปลายนิ้วเนี่ยนี่ องค์พระเนี่ยเล็กกว่าปลายนิ้วอีกนะครับ แบบนี้ องค์หนึ่งนะครับ4 ล้านผมรับเช่านะถ้ามีนะอย่างนี้นะ องค์ละ4 ล้านผมรับเช่านะ ถ้าให้เทียบกับปลายนิ้วก้อยเนี่ยถือว่าเล็กมากๆเห็นไหม เล็กมากๆเล็กจิ๋วเลยนะครับแต่ราคาไม่จิ๋วจริงๆนะครับ องค์นี้มีคนมาบุกผมน่าดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาพิมพ์ทรงแต่วันนี้ผมได้นำมาให้ศึกษาเวลาส่องพระที่มีทองอย่าลืมนะครับอย่าลืมเน้นย้ำว่าอย่าลืม เนี่ยเพื่อนๆสามารถ นำตรงนี้ไปบอกต่อได้พระที่มีการลงทองที่เขาปิดทองลงแม่พิมพ์ก่อนแล้วก็กดเนื้อลงไปเนี่ย ก็ต้องใส่อย่างนี้เพราะว่าการที่จะจับพระที่มันมีนิ้วคนเรามีเหงื่อทุกคน พอมีเหงื่อปุ๊บเนี่ยก็จะดูดทองตรงนี้ติดไปที่นิ้วนะครับทำให้ทองเนี่ยก็จะไม่มีการอลามหรือความสวยอย่างงามอย่างเช่นเฉกเช่นที่เขามาแต่เดิม ก็เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์จันลงไว้นะครับเพื่อที่ว่าความสวยงามนั้นจะคงอยู่นะครับ นี่สุดยอดจริงๆ เห็นไหมครับ วันนี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับให้เพื่อนๆไปไหนขอให้เจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับ ปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเฮงตลอดปีและก็โชคดีตลอดไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเรื่องราวนิดนึงนะครับ ร้านผมนะครับที่อยู่สาขาจังหวัดนนทบุรีนะครับก็สามารถเดินทางมาได้นะครับอาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับตรวจเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับส่วนท่านที่อยากจะพบเจอผมนะครับ ที่พันทิพย์งามวานนะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา 11 โมงนะครับถึง 4 โมงเย็นนะครับถึง 5 โมงเย็นพบเจอผมได้ที่ร้านคุณพร้อมของที่พันทิพย์งามวานนะครับ ก็ร้านผมหาง่ายนะครับอยู่บริเวณชั้น3นะครับก็พบเจอผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านนี้นะครับพร้อมทั้ง เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะมาพบผมก็สามารถ มาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากไปถึง FC แฟนเพจทุกท่านนะครับเราก็ยังมีการให้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ ท่านที่เดินทางมาขายพระเราโดยที่ว่าแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องมาผมมีให้ 20% กันทุกท่านทุกคนเลยครับ อย่าลืมนะครับมากันเยอะๆขอบพระคุณนะครับที่ติดตามน้องอ้วนลอยฟ้าครับผม